ครับวันนี้เรามากู้ไอ้หลุมดักปลาแบบตะข่ายอีกวันนะครับ พอดี น้าให้เข้ามาแทนอีกวันนะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ฝนตกนะเขาบอกว่าปลาจะเข้าเยอะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ที่ทำไว้เมื่อวานนะครับ ดูมีรอยปลาเข้าหรือเปล่า วันนี้ผมเอาสวิงมาครับสวิงก็ออกสวิงขาดๆครับ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า ก็ดีกว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานต้อง โอ้ยกว่าจะได้ปลาครับ นี่ครับสวิงกับกระชัง ก็ดีอยู่ข้างนึงนะครับ ก็พอได้อยู่ดีกว่า เมื่อวานนะมั้ง เราลองไปลุ้นดูครับ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นรอย ของปลาครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะ เละเลยครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า มันกู้ยากครับ ปูยังมีเลยครับ เพราะว่าน้าเขาทำ ไม้ทำอะไรไว้พาดไว้ครับ ดึงก็ไม่มาด้วยติดไม้ ครับมันเป็นร่องเป็นร่อง ปลามันก็ใส่อยู่ในร่อง เสียงดังมาจากข้างในครับ วันนี้ผมใส่ขาสั้นมาน่าจะ ได้ลงครับไม่โอ้โหครับปลาเยอะเลยครับ เมื่อวานไม่มีเสียงขนาดนี้เลยครับ ปลาช่อนครับกระโดด นี่ครับมัน ลำบากเหมือนกัน เมื่อวานผมเอาบล็อก มาโยนลงไปเพราะว่า ให้มันติดกับพื้นนะครับ ลองใช้วิธีลงไปแล้วผมนะ นะครับปลามันอยู่ตรงมุมนู้นนะครับ ดึงมาไม่ได้ครับ มันติดกับ น้าเขาตะปูตอกกับ ไม้ไว้ครับ ติดกับต้นไม้ไว้แล้วก็ข้างล่างนี่ก็มี ปลาก็อยู่ข้างล่างด้วยครับ ช่อนครับ ปลาอยู่ตรงในมุมนั้นหมดนะครับตอนนี้ นี่ครับช่อนครับ ผมต้องไปไล่ต้อนข้างในมุมออกมาก่อนนะครับ ครับปลาได้2ตัวครับพอ ปลามันไม่รู้เป็นไงมันไม่เข้าครับ ผิดพลาดนิดหน่อย วันนี้ผมลองเอาโคลนจากข้างในครับ ข้างในสระมาป้ายไว้ตรงหน้าเนี่ยครับเขาบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือเอาโคลนนะครับ โคลนสระมาป้ายไว้ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมา ดูอีกทีครับว่า มันจะได้ผลหรือเปล่าแล้วก็วันนี้ผมจะทำหลุมปลาอีกที่นึงครับเดี๋ยว ตามมันไปครับ ครับก่อนไปทำหลุมดักปลาก็แวะเก็บพวกถั่วครับ ถั่วไอ้พวกมะเขือครับน้าเขาปลูกไว้ครับ ก็เยอะครับ เดี๋ยวต้องเก็บกลับไปก่อน นะครับ มะเขือพวงครับนี่มะเขือพวงทั้งหมดนะครับ ไปลวกทำ น้ำพริกน้ำปูครับ น่าจะอร่อยดีเหมือนกัน นี่ภาคเหนือเขาเรียกว่ามะเขือมื่นครับ นี่มะเขือพวงครับ นี่ครับ ต้นมะเขือพวงทั้งหมดนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ แป๊บเดียวครับได้ถุงนึงแล้ว ก็สบายไปหนึ่งมื้อครับแล้วก็ได้ปลา2ตัว3ตัวครับปลาเข่งปลาหมออีกตัวนึง จะไปทำหลุมดักปลากันต่อครับ พอดีมี ที่อยู่ตรงนั้นหน่อยนึงก็เหมาะสำหรับการทำหลุมดักปลาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับตรงนี้แหละครับที่เราจะมาทำหลุมดักปลาครับก็ สถานที่นี่ ทำเลนี่สุดยอดนะครับนี่เป็นสระน้ำครับ สระน้ำแล้วก็ มี ไอ้ร่องเชื่อมระหว่างสระสองสระเข้าหากันนะเนาะ แล้วผมจะไปทำตรงจุดนั้นนะครับ จุดที่เป็นร่องเล็กๆครับเพราะว่า สระตรงนี้นี่ จะกักปลาไว้ไม่ได้เพราะว่ามันมีคลองข้างๆครับแล้วก็ คลองนี้มันก็ ขาดนะครับ ในระหว่างคลองกับสระมันขาดนะครับ ปลาสามารถออกเข้าได้เดี๋ยวเราจะมาทำหลุมดักปลาตรงนี้ครับเพราะว่าปลามัน จะเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับนี่สระ ตรงนี้เป็นคลองครับ คลองก็อยู่อีกฝั่ง นะครับ คลองธรรมชาติครับ มันเป็นทุ่งนา นะครับเป็นคลองครับ คลองแล้วเป็นจุดขาดตรงสระน้ำกับ คลองธรรมชาติครับนี่ครับมันขาดตรงนี้ครับ เป็นร่อง ตรงกลางนี่ครับ โอ้เข้ามาหาในสระครับ เดี๋ยวเราจะทำตรงนั้นนะครับหลุมดักปลาครับ นี่ครับจุดที่เราจะทำหลุมดักปลาครับ ก็ น้าเขาเคยทำมาครั้งแล้วก็ เอาไอ้สังกะสีครับทำเป็น สโลปเข้ามาสองด้านข้างนี้ด้านนึงอีกข้างนี้อีกด้านนึงครับแล้วก็ มีน้ำตรงกลางน้าเขาบอกว่า มากู้นี่ไม่มีปลานะครับผมว่ามันน่าจะกระโจนออกเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาถังทำเป็น หลุมครับเพื่อไม่ให้น้ำเข้าเนาะเขาบอกว่า ดูในคลิปเขาบอกว่าถ้าไม่มีน้ำปลามันก็กระโจนออกไม่ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับ อีกสระครับ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหลุมปลาของเราครับนี่ครับ ฝีมือ ก็เหนื่อยไปเหมือนกันครับ นี่ครับ ใช้ถังครับถังแล้วก็ขุดหลุมไปแล้วเอาถังวางลงไป ก็ไม่ต้องมีน้ำครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ เรียบร้อยก็หาไม้หาอะไรมาพาดสักหน่อยครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีปลาเข้าไปหรือเปล่าครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เคยทำนะครับ
เขานอนเนี่ย
แล้วไปปลูกกันไงแล้วดู
เนี่ย
ลำบ่ลำบ่หู
หวานให้เขา หวานไว้ให้เขาได้นะ
มากู้หลุมดักปลาครับที่ทำไว้เมื่อวานครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ว่าหอยก็หัว เป็นหอยก็
หอยอย่าง ฮะหอยอย่าง
มีแต่ปู
หอยอย่าง
มีแต่ปู
เอาปูอย่าง
หอยป่าขึ้นก็ด้วย
นั่นด้วยนะ จะดีหน่อย
เดียวไอ้
สองตัว
นี่หอย
โดนเราอย่าง
พอจะได้เป็นสองตัวตัวเดียว ปลาดุก
เราเข้าเตะ
เอาเลยปูได้นะ มีหอยนักเอา หอยเดียวเนาะ
เอากระปูดิ
หอยเดียวก็ได้นี่นะ
เอากันเนาะเอากัน
ทำใจกัน
เอาไว้นะ
นี่ปล่อย
ทำเลย
หอยเดียวก็ตัวเดียวเนาะ
โอ้เล่นมือมันนั่นเลย โอ้มันเก็บย้อนมันนำก้า กระสังค่ะ
นี่มันกล่องอยู่นี่มัน บ่แม่นกะ
ใจ มันหนาวไงหนาวนั่นนะ
หม้อแมลงเอาน้ำเข้ามาฮะเนาะเอาเนาะ
ลูกไม้นะ ลูกเมียงเลยฮะนี่
นี่หม้ออันนี้ไงตอนนี้
เดี๋ยวถังไม่เอา